คือเรา
ตอนนั้นแสดงอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์ครับในตัวอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับผม
อืม ครับ ไอ้แล้วคือมันไอ้แมงเม่าแมงเม่านี่เขามาได้ไง
ตอนนั้นก็ ช่วงนั้นก็ check sound ประมาณ 3-4 เพลงครับตอนนั้นก็ยังไม่มานะพอเปิดไฟ
อืม อืม อืม
พอเริ่มประมาณเพลงที่5ก็เริ่มมาเหมือนอย่างในที่ เห็นในคลิปเลยครับ
อืม
มากันเยอะมากเลย ตอนนั้นก็ แบบผมสลัดออกมันก็ไม่ออกนะแบบ ช่วงนั้นก็ เป็นช่วงแขกกำลังเข้างานมาพอดี ก็เลยสู้สปิริตนักร้องสู้ร้องไปก่อนครับ
ร้องจบเพลงไหมครับตอนนั้น
ร้องจบเพลงครับ แต่ว่าเขาก็มาไม่นานนะประมาณ 30-40 นาทีพอเขาแบบสลัดปีกร่วงออกไปเขาก็ หายไปครับแต่ก็เอาเรื่องนานเอาเรื่องอยู่
วันนั้นน่ะ
<chuckles>
กินแมงเม่าไปกี่ตัวเนี่ย
วันนั้นก็เข้าปากไปประมาณ
เยอะไหม
3-4 ตัว
อื
<chuckles>
ม
ก็รสชาติก็มันๆดีครับ
เจอบ่อยไหมครับอย่างเงี้ยเหตุการณ์แบบเนี้ย
เจอบ่อยอยู่ครับ เมื่อคืนก่อนไปเล่น ร้านเหล้าก็เจอแมงเหมือนกันครับก็เยอะเหมือนกันบางครั้งก็ได้เอาใบตองมาทาน้ำมัน
อืม
ให้มันติด
อืม
กับใบตองไว้ เพื่อช่วยลด อุปสรรคในการทำงาน
อยากฝากอะไรถึงแฟนเพลงที่เขาเข้ามาคอมเมนต์เป็นห่วงว่า กินแมงเม่าอิ่มไหมรสชาติเป็นไง
อ๋อ
อยากฝากอะไรถึงเขาไหมครับ
ก็ ยังไงล่ะ <chuckles> ครับ
สบายดีตอนนี้
สบายดี
สบายดีครับก็อร่อยดี ปกติก็มันก็รับประทานได้มันกินได้อยู่นะครับถ้าทำให้มันสุก ครับ
ช่วงเนี้ยเรารับงานแสดงเนี่ย คือ เจอแมงเม่าบ่อยไหมครับ
เจอบ่อยครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน
อืม
ส่วนมากก็จะเจอเกือบทุกงานครับ
อืม
เกือบทุกงาน เวลากลางคืนนะครับ ครับ
อืม เรามีวิธีการจัดการยังไงบ้าง
วิธีการจัดการส่วนมาก แมงเม่าไม่ค่อยเท่าไรครับ เพราะว่าถึงเวลาเขาก็จะสลัดปีกออก
อืม อืม
แต่ถ้าเจอแมงอะไรอะกะลันเตียไอ้กระแตนอะสีดำๆเล็กๆครับอันนั้นแหละอันนั้นร้องเพลงไม่ได้เลยครับ
อืม อ๋อ คือแมงปีกแข็งใช่ไหม
ใช่ครับที่ไอ้ตัวเล็กๆอันนั้นต้องเอาน้ำมันทาใบตองแล้วก็ให้เขาไปติด
อืม เป็นไปได้ไหมว่าแมงเม่าเขาอยากมาดูดนตรีแสงสีเสียงอะไร
<laughs> อาจจะชอบ <laughs> ครับผมแต่โดยส่วนรวมโดยส่วนมากเขาจะชอบไฟนะครับแมงเม่า
อืม